สวัสดีค่ะสาวๆ หากคุณเป็นสาวกเพลงแรปตัวยง มีแร็ปเปอร์คนไหนเป็นไอดอลในดวงใจกันคะ แน่นอนว่าด้วยภาพลักษณ์แก่นเซียวเปรี้ยวซ่า เลยทำให้หลายคนเดาไม่ออกว่าศิลปินเหล่านั้นอายุเท่าไหร่กันแน่ จัดจ้านขนาดนี้เป็นตัวพ่อตัวแม่ของวงการแล้วหรือเปล่า แต่จริงๆ แล้วพวกเขาและเธอยังอายุน้อยอยู่เลย จะมีใครบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Lil Pump Gucci Gang Gucci Gang Gucci Gang ใครอยู่แก๊งนี้ยกมือด่วนคุณนะ ถ้าพูดคำนี้แล้วทุกคนต้องนึกถึง Lil Pump แรปเปอร์ผมหลากสีกันก่อนแหละ เห็นหน้าตาท่าทางแบบนี้ สาวๆคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่กันคะ ปิ๊งปอง 21 ปีจ้า ถึงจะตอบไม่ถูกก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในตัวจี๊ดของวงการ เลยคิดกันไปว่าเขาต้องผ่านการสะสมชั่วโมงบินมาเยอะแล้วแน่ๆ นอกจากเพลงเดี่ยวแล้ว เขายังมีผลงานเพลงที่ featuring กับศิลปินดังระดับโลกอีกมากมาย เช่น I Love It ที่ร้องร่วมกับ Kanye West หรือเพลง Be Like Me ที่ได้แจมกับตัวพ่ออย่าง Lil Wayne ด้วย เห็นหรือยังคะว่าอายุแค่นี้ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ Cardi B แร็ปเปอร์ top form อย่าง Cardi B หรือแม่บือที่สาวๆเรียกกัน นางเริ่มเป็นที่รู้จักจากซีรีส์โทรทัศน์ Love and Hip Hop ซีซั่น 6 ในปี 2015 ซึ่งในซีรีส์นี้ เธอได้รับบทบาทเป็นตัวเอง แต่พอเห็นวิธีการพูดและการแต่งตัวสุดจี๊ด หลายคนจึงเดาไปว่าเจเขาน่าจะอายุเยอะ แต่คิดผิดจ้ะสาวๆ หากดูวันเดือนปีเกิดกันจริงๆ จะพบว่าเธอเกิดเมื่อปี 1992 หรือหากนับตั้งแต่เมื่อปี 2015 แม่นาง Cardi B มีอายุแค่ 23-24 ปีเท่านั้นเอง แม้จะอายุน้อย แต่แรปเปอร์สาวก็ไม่ใช่ไก่กานะจ๊ะ ขยันสร้างสรรค์ผลงานเพลง และด้านการแสดงปังๆปุ๊บๆออกมามากมาย จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในตัวแม่สุดแซ่บแล้วล่ะค่ะ Lil Nas X ใครชอบเล่นแอป TikTok คงเคยได้ยินเพลงสไตล์คันทรีแรปอย่าง Old Town Road ของหนุ่ม Lil Nas X กันอยู่บ่อยๆ ด้วยสไตล์การแต่งตัวที่เปรี้ยวจี๊ด เดินไปไหนก็จำได้แบบเขานี่ เดาถูกไหมคะว่าอายุเท่าไหร่ งั้นแอดเฉลยเลยแล้วกันค่ะ 22 ปีค่ะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมล่ะ ผลงานเพลงดีจนต้องปรบมือให้ ขนาดเคยอยู่อันดับต้นๆบน US Billboard Chart Hot 100 นานกว่า 19 สัปดาห์แบบนี้ แถมได้รับรางวัล และถูกเสนอชื่อในงานประกาศรางวัลต่างๆ มากมาย เป็นใครก็ต้องคิดว่าสิงห์อยู่ในวงการมานานหลายปี แหม คนเรานี่ดูแต่ภายนอกไม่ได้เลยจริงๆ Doja Cat ยืนหนึ่งเรื่องความเซ็กซี่ และดูท่าว่าจะไม่มีวันแผ่วอย่าง Doja Cat สาวๆ หลายคนคงคิดว่าแม่นางคงผ่านชั่วโมงบินมานานพอสมควรเผลอๆอาจจะขึ้นต้นเลข3แล้วด้วยซ้ำ แต่ อย่าให้ความจี๊ดภายนอกมันหลอกเอาได้ เพราะปัจจุบันแรปเปอร์สาวอายุเพียง 26 ปีค่ะคุณคะ ส่วนความแซ่บเกินเบอร์ของนางนั้น เริ่มต้นจากตอนสมัยวัยรุ่น ที่ชื่นชอบการทำเพลงและปล่อยเพลงผ่าน SoundCloud ส่วนตัว หนึ่งในนั้นคือ So High เวอร์ชัน original ซึ่งปล่อยออกมาในปี 2012 ด้วยกระแสตอบรับที่ดีมาก อัลบั้มอื่นๆจึงตามมาติดๆ แน่นอนว่าความเซ็กซี่ทั้งหลายก็เพิ่มขึ้นตามวัยด้วยล่ะ เมแกนดิสตาเลียน สาวเปรี้ยวสุดเซ็กซี่ ผู้เกิดมาเพื่อแรปแบบเมแกนดิสตาเลียน ถ้ามงไม่ลงจะงงมากแม่ เพราะกี่เพลงกี่เพลง ชีเมแกนก็จัดเต็มสุดๆ อย่าง Savage ที่ดังจาก TikTok ได้ยินทีไรเอวหนาๆของแอดขยับอัตโนมัติเลยจ้ะ นอกจากเพลงนี้แล้ว แม่นางยังปล่อยอีกหลายอัลบั้มให้แฟนๆร้องซีดกันอีกมากมาย เช่น Tina Snow Fever Sugar และ Good News ด้วยแนวเพลงที่ร้อนแรง และประสบการณ์ทำงานที่ปังเวอร์ จึงไม่แปลกที่สาวๆหนุ่มๆหลายคนจะเดาอายุล้ำหน้าไปเยอะ ทั้งๆที่ความจริงแล้วชีอายุแค่ 26 ปีเท่านั้นเอง ลิวโมซี่ ถ้ามองเพลินๆหลายคนคงนึกไม่ออกว่าเขาคนนี้อายุเท่าไหร่กันแน่ เนื่องจากเพลง Pull Up Notice และ Blueberry Faygo ที่ปล่อยออกมา ประสบความสำเร็จเวอร์วัง จนดูไม่ออกเลยว่านี่น่ะเป็นเสียงของหนุ่มลิวโมซี่ ผู้มีอายุแค่ 18 ปีเท่านั้น นั่นก็เพราะเขาเข้าสู่วงการทางดนตรีตั้งแต่อายุประมาณ 10 ปี และได้อัปโหลดเพลง So Bad บน SoundCloud ตอนอายุ 14 ปี จนกลายเป็นเพลงฮิตอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นก็ขยันปล่อยซิงเกิลเด็ดๆออกมาเรื่อยๆ และตัดสินใจก้าวสู่วงการเพลงอย่างจริงจังเมื่อไม่นานมานี้ อย่างว่าแหละ เด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าไม่พลาด หนุ่มลิวอาจจะเป็นอนาคตของแอดก็ได้นะคะ สวิตตี้ พริกยกสวนที่ว่าแซบก็เอาชนะความซีดของสวิตตี้ไม่ได้ เปิดตัวมาแต่ละเพลง สวยเซ็กซี่เอ็กซ์แตกกันสุดๆ ว่าแต่เสียงดีหุ่นแน่นแบบนี้ ลองทายกันค่ะว่าชีอายุเท่าไหร่ จริงๆ แล้วเพิ่งจะ 28 ปีเอง แต่อีกสิ่งนอกเหนือจากหน้าตาและท่าเต้นชวนหัวใจวายแล้วเนี่ย งานเพลงของแร็ปเปอร์สาวก็ยังปังอีกต่างหาก อัพลง YouTube ที่ยอดวิวพุ่งเป็น10 10 ล้าน บางเพลงผ่านไปไม่นาน ทะยานไปแล้วหลักร้อยล้านวิว นี่ขนาดแหล่งเดียวนะคะ ถ้านับกันจริงๆ เกินต้านสุด คนมันจะฮอตทั้งที อะไรก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ จ้า เดนี่เล ถ้าพูดถึงแร็ปเปอร์สาวสวยสุดปังและน่าจับตามองเดนี่เล ก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่ๆ เธอคนนี้มาแรงและเกินต้านจริงๆ เพราะได้ร่วม featuring กับ DaBaby Chris Brown Kap G Lil Baby และอีกมากมาย แถมทุกคนยัง happy ที่จะทำงานร่วมกับแร็ปเปอร์สาว หลังจากได้ฟังเพลงของเธออีก เรียกว่าการันตีกันด้วยผลงานเลยละ และด้วยประสบการณ์อยู่ในวงการเพลงมาตั้งแต่ปี 2015 หลายคนอาจจะคิดว่าตอนนั้นเธออายุเลข 3 แต่จริงๆ แล้วเดนี่เลอายุเพียง 26 ปีเท่านั้น หน้าสวย แรปเก๋กูดขนาดนี้เลิศไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ NLE Choppa ถึงหน้าจะดูใสๆ สไตล์การแรปไม่ใสอย่างหน้าตานะจ๊ะ เพราะพ่อหนุ่มสุดคูลดูสูสีกับแรปเปอร์รุ่นพี่กันเลยทีเดียว จนแฟนๆ หลายคนคิดว่าอายุสัก 20 ปีขึ้นไปแล้วแน่ๆ แต่จริงๆ แล้วน้องเขาเกิดเมื่อปี 2002 หรือในปัจจุบันก็ประมาณ 18 ปี โดยได้ข่าวว่าหนุ่ม NLE Choppa กะแรปเอามันเมื่อตอน 14 ปีกับเพื่อนๆ พออายุ 15 เริ่มหันมาเอาดีด้านนี้ แถมซิงเกิลแรก Shotta Flow ที่ปล่อยออกมาเมื่อปี 2019 ยังดังเป็นพลุแตก ติดอันดับ US Billboard Hot 100 และมียอดวิวในช่อง YouTube มากกว่า 200 ล้านวิวอีกต่างหาก เรียกได้ว่าความสามารถเกินอายุไปเลยจริงๆ ค่ะ PP Cocaine นักร้องสาวสุดเปรี้ยวและเฟียวเวอร์ PP Cocaine คนนี้ มองเผินๆก็คงคิดว่าชีมีอายุ 25-26 ปีไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ เพิ่งจะ 20 เท่านั้น อาจเป็นเพราะผลงานเพลงออกแนวแซ่บบนหวาน แถมบุคลิกยังแซ่บและจัดจ้านเบอร์นี้ ใครๆเลยเดาไม่ค่อยถูกยังไงล่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยติดตามนาง บอกเลยว่าแม่สาวคนนี้ คือแรปเปอร์ที่โด่งดังจากการโพสต์คลิปบน TikTok ด้วยจังหวะที่โดนใจ เลยทำให้เป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว และได้ปล่อยซิงเกิลแรก DDLG สุดแซ่บให้แฟนๆได้ชม และแน่นอนว่าด้วยความที่ติดหูเบอร์นี้ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เพลงต่อๆไปจะฮิตติดชาร์ตตามๆกันค่ะ เมลี่ ฟังจากงานเพลงอาจจะเป็นแบบแรปกันเบาๆ แต่พอเห็นนักร้องแล้วต้องบอกว่าไม่เบานะจ๊ะตัวเธอ เพราะเมลี่มัดรวมเอาทั้งความชิคและเซ็กซี่มาไว้ด้วยกันค่ะ ดูสิ ขนาดแค่อยู่เฉยๆ ออร่าความปังยังกระจาย แล้วถ้าแอดให้สาวๆมาช่วยกันเดาอายุของชีเมลี่ จะตอบกันถูกไหมนะ เอาจริงๆ ตอนแรกแอดนึกว่าอยู่ที่ประมาณ 20 ปลายๆแต่ขอโทษ นางอายุ 25 ปีจ้ะแม่ โอ้ยตาย my god อาจเป็นเพราะบุคลิกที่ดูโต มันๆเริดๆบวกกับแนวเพลงที่ถ่ายทอด inner จัดเต็ม อย่างเช่นเพลง Bodak Yellow เวอร์ชันรีมิกเลยทำให้หลายคนเข้าใจอายุคลาดเคลื่อนกันได้นั่นเอง Lil Tecca เจ้าของเพลงดัง Ransom อย่างพ่อหนุ่ม Lil Tecca พูดไปใครจะเชื่อว่าแรปเปอร์นายนี้อายุแค่ 18 ปี ย้ำ 18 ปีเท่านั้น แม้อายุจะน้อย แต่ความสามารถปังปัวจนต้องยกนิ้วให้รัวๆ เพราะน้องเขาทำให้เพลงของตัวเองทะยานชาร์ต US Billboard Hot 100 ไปอยู่อันดับต้นๆได้ โดยหนึ่งในสาเหตุที่เขาสามารถสร้างสถิติมากมายตั้งแต่เปิดตัว ก็เพราะพ่อหนุ่มเทคก้ามีฐานแฟนคลับจำนวนมาก จากการปล่อยเพลงบน SoundCloud เป็นเวลากว่า 1 ปี ก่อนมาเข้าวงการอย่างจริงจัง ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เวลาปล่อยเพลงที จะดังเปรียงปรางยิ่งกว่าพลุแตกยังไงล่ะ จอห์นโด หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบแร็ปเปอร์สไตล์เท่ๆ cool ๆสวยก็ได้ เท่ก็โดนแล้วก็ จอนโดนี่แหละอาจจะกลายเป็นหนึ่งในดวงใจกันได้ เพราะแม่นางจัดเต็มมาหมด ทั้งสารพัดความครีเอทีฟและเสียงร้องอันเป็นเอกลักษณ์ ว่าแต่ cool เวอร์เบอร์นี้ เดากันออกไหมจ้าว่าชีอายุเท่าไหร่ เฉลยจ้า 25 ปี และเธอเพิ่งเข้าสู่วงการเพลงเมื่อปี 2018 นี้เอง โดยดังเปรี้ยงมาจากอัลบั้มชื่อว่า Clash แล้วค่อยๆ ปล่อยเพลงอื่นออกมามากมาย ด้วยความที่มีสไตล์เป็นของตัวเองแบบสุดติ่ง เธอจึงถูกจัดให้เป็นหนึ่งใน 20 ศิลปินที่น่าจับตามองเมื่อปี 2019 นี้ด้วย Rico Nasty หากถามว่าใครคือแร็ปเปอร์สาวสุดชิค ผู้มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์และมีสไตล์คนหนึ่งแล้วก็ แอดขอแนะนำ Rico Nasty ผู้แผดเสียงแรปได้หนักโดนใจ เพราะเธอเล่นผสมแนวพังเข้าไปด้วย จึงทำให้แฟนๆ หลายคนคิดว่าเธอน่าจะมีอายุเยอะกว่าเป็นจริง แต่ปัจจุบันนางอายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้น เหลือเชื่อแค่ไหนก็ดูเอาแล้วกัน ส่วนงานเพลงของชีลิโก้บอกเลยว่าต่างจากแร็ปเปอร์อื่นๆค่อนข้างเยอะ เน้นดนตรีหนักหน่วง ผสมการแต่งตัวโกโก้ cool แบบพังร็อกมาเอง เลยทำให้ลิโก้มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ เอาเป็นว่าถ้าสาวๆชาวร็อกชอบเพลงแนวนี้ ลองไปหาฟังกันดู แล้วมาเล่าให้แอดฟังด้วยนะคะ Kash Doll ชื่อในวงการอาจจะดูน่ารัก ทำนองแบบตุ๊กตาอะไรงี้ แต่หารู้ไหมว่านี่น่ะ หนึ่งในแรปเปอร์แซบตัวแม่นะจ๊ะ ด้วยทรวดทรงองค์เอวที่แน่นไปหมดทุกส่วน ประกอบกับเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ แฟนๆ บางคนจึงคิดว่า Kash Doll ต้อง 30 up ไปแล้วแน่ๆแต่ถ้าไป search หาวันเกิดของนาง จะพบว่าเกิดเมื่อปี 1992 ถ้านับดีๆก็ 29 ปีเองนะคะสาวๆ คิดว่าหนึ่งในเหตุผลที่เข้าใจผิดไป ก็อาจเป็นเพราะเธอเริ่มเข้าสู่วงการเพลงมาตั้งแต่อายุ 22 ปี และสะสมชั่วโมงบินมาค่อนข้างเยอะ ประกอบกับความแซ่บที่ยิ่งเพิ่มขึ้นตามวัย เลยไม่แปลกใจที่ใครๆจะเดาไม่ออกค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ